G-View Advice ASRock King IT Network
Cliptech สวัสดีครับ พบกับตั้มที่ OverclockZone อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ในกล้องตอนนี้นะครับ น่าจะเห็นทุกอย่างแดงดำหมดเลยนะครับ ก็เข้ากับธีมของทาง ASRock นะครับ แน่นอนครับว่าถ้าพูดถึงบอร์ด ASRock นะครับ เราอาจจะรู้จักในเรื่องของ Motherboard นะครับ ซึ่งเครื่อง Core P5 ด้านหลังผมนะครับ ก็เป็นบอร์ด ASRock เช่นกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับจะแตกต่างมาหน่อย ซึ่งตัวนี้ ASRock เขาผลิตออกมาเป็นเราเตอร์เกมสำหรับ gaming เลยโดยเฉพาะนะครับ มาในชื่อรุ่นว่า ASRock G10 นะครับ ตัวนี้ก็มีความพิเศษยังไงนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยรองรับ IoT อนาคตด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับการเล่นเกมนะครับ ก็จะทำ speed ได้ดีกว่านะครับ ลดค่า ping อะไรอย่างนี้ได้เยอะกว่านะครับ การทำ QoS ของเขาก็จะดีด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ CPU ที่มีความเร็วสูงนะครับ คือ 1.4 GHz นะครับ เป็น Dual Core ด้วย RAM มีมามากถึง 512 MB ด้วยกัน ตัว ROM มี 128 MB ครับ ก็ตัวนี้นะครับหน้าตาเนี่ยอย่างที่บอกนะครับอาจจะดูแปลกๆตาหน่อย เพราะว่าตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่รองรับอนาคตนะฮะสามารถทำการ learning remote ที่เป็น IR ได้ด้วยนะครับ ก็เป็นรีโมทอินฟราเรดทั่วๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีโมทแอร์อะไรพวกนี้ก็จะใช้ IR หมด ตัวนี้สามารถ learning ได้นะครับ แล้วก็สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันของเขาได้เลยนะครับ มีความพิเศษขนาดนี้นะครับ ผมอยากแกะกล่องของเขามากแล้วนะครับ ไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไง แกะกันเลยนะครับ ขอดมกลิ่นความใหม่ก่อน สดชื่นจริงๆนะครับของใหม่เนี่ย แน่นอนครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเราเตอร์ที่มีความเร็วสูงนะครับ ตามที่หน้ากล่องข้างหน้าเขียนอยู่ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ คือ AC 2600 นะครับ โดยที่จะแบ่ง speed ออกมาเป็น speed ตัวนี้นะครับจะมาเป็น5 GHz เนี่ยจะอยู่ที่ 1,733 เมกะบิต per sec นะครับ แล้วก็ 2.4 GHz ที่ 800 เมกะบิต per sec นะครับ ก็รวมกันเป็นประมาณ 2,500 กว่าๆนะครับ ก็ตีเป็น 2,600 เลยแล้วกัน ด้านในนะครับพอแกะออกมาตากล้องเข้ามาเลยครับ ด้านในกล่องนะครับ พอเปิดมาแล้วอย่างที่เห็นเลยนะครับเราเตอร์เนี่ยจะเป็นสีดำ โอ้ยขึ้นมา โอ้เดี๋ยวค่อยดูกันดีกว่า อันเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที ด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะมี Quick Installation Guide นะครับ เล่มใหญ่เลยทีเดียว เป็นแบบกางออกนะครับกางออกแล้วก็ดูกัน ด้านข้างตรงนี้มีอะไรอีกกล่องข้างๆ ขึ้นมาสิ ด้านในกล่องนะครับก็มีสายแลนมา 1 เส้นนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์อีก 1 ตัว หมดแล้ว ข้างในมีแค่นี้นะฮะ ไม่มีอะไรแล้ว ด้านหน้าของตัว product นะครับ ก็อย่างที่เห็นกันเลยว่าเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีลวดลาย ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเหลี่ยมไปเหลี่ยมมานะครับ คือมันจะไม่ได้แบบว่าเป็นหน้าเรียบทั้งหมดนะครับ มันจะเป็นเหลี่ยมๆไป โลหะไอ้วัสดุตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ พื้นผิวจะเป็นพลาสติกบางๆนะครับ พื้นผิวตัวนี้เนี่ยที่เป็นดำเงาเนี่ยคือมันจะเกิดรอยขนแมวได้ง่ายนะครับ ถ้าเราเอาผ้าไม่ดีไปเช็ดเนี่ยมันก็จะขนแมวขึ้นทันที หรือว่าเราไปจับเนี่ยฮะมันก็จะขึ้นเป็นดวงๆตามลายนิ้วมือของเราเลยนะฮะตรงนี้ก็ต้องคนที่ใช้งานก็ต้องอาจจะต้องรักษานิดนึง ด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวอักษรโลหะนะครับแปะไว้ว่า ASRock Gaming แล้วตามด้วยโลโก้จากทาง ASRock เองนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับ จุดที่เห็นชัดก็น่าจะเป็นตัวไฟแสดงสถานะนะครับ เป็นมีไฟ LED ตรงนี้อยู่ ดีไซน์ด้านข้างนะครับ ก็จะมีกัดร่องอย่างนี้นะครับ ตามที่เห็นเลย ต่อที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เหมือนเดิมนะครับ สีดำเหมือนกันนะครับ ลายคล้ายๆด้านหน้านะครับ เหลี่ยมไปเหลี่ยมมา ด้านบนตรงนี้ก็มี ventilation hole นะครับสำหรับระบายความร้อน เพราะว่าเราเตอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นเราเตอร์แบบวางตั้งนะครับ ความร้อนก็จะลอยขึ้นด้านบนนะครับ จะออกตามรูนี้ทั้งหมดเลย ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ เริ่มจากช่องแรกเลย ตรงนี้จะเป็นไฟ DC source ขาเข้านะครับ ผ่านอะแดปเตอร์เข้ามาเป็นไฟ 12 โวลต์ ปุ่มเปิดปิด on off นะครับ เป็นปุ่มแบบกดเข้าไปนะครับ ปุ่ม reset switch นะครับ USB 3 มีมาให้ถึง 2 ช่องนะครับ ขา WAN 1 ช่อง แล้วก็ขา LAN อีก 4 ช่องนะครับ ทั้ง 5 ช่องตัวนี้นะครับ เป็น Gigabit Port ทั้งหมดเลย ไฟตัวนี้เนี่ยจะเป็นปุ่ม WPS ของ 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz นะครับ สามารถกดได้จากตรงนี้ ด้านข้างตรงนี้จุดๆในนี้คืออะไรนะครับ หลายๆคนอาจจะงงกัน อย่างที่พูดไปในตอนแรกนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรูรับ IR นะครับสำหรับรีโมทที่เป็นพวกใช้ IR นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Air หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น IR ทั้งหมดนะครับ พัดลมก็ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเราไปตั้งในห้องก็สามารถ learning แล้วก็ใช้ฟังก์ชันการใช้งาน IR ได้เลยนะครับ พอร์ตสุดท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นพอร์ต H2R นะครับ ก็เอาไว้สำหรับการสตรีมมิ่งไม่ว่าจะเป็นไฟล์วิดีโอหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นโมดูลเพิ่มเรามาเสียบได้นะครับ ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่ เพราะว่าข้างในมองด้วยตาเปล่ายังมองลำบากเลยนะครับ เสาอากาศนะครับ หลายๆคนจะสงสัยว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะอยู่ built-in ตรงนี้เลยนะครับ เสาอากาศเนี่ยเขาจะแบ่งออกมาเป็น 2.4 แล้วก็ 5 GHz นะครับ แต่ละคลื่นความถี่ก็จะมีเสาอากาศอยู่ทั้งหมด 4 ต้นด้วยกันนะครับ ก็รวมทั้ง 2 คลื่นก็จะมีทั้งหมด 8 ต้นด้วยกันนะฮะ สามารถรองรับ Guest Network คือเปิด Guest Network ได้ทั้งหมด 6 SSID ด้วยกัน แล้วก็มีเทคโนโลยี Beamforming อยู่ด้วยนะครับ ในตัวเสาอากาศตัวนี้ ก็ตอนนี้นะครับเราก็จะมาทดลองเล่นกันแล้วนะครับ ผมมาอยากเล่นมากเลยว่าเราตัว ASRock ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวแรกที่ผมเคยได้จับเลยนะครับ ว่ามันจะเฟี้ยวหรือมันจะเจ๋งขนาดไหน ก็เดี๋ยวไปเล่นพร้อมๆกันนะฮะตอนนี้ผมก็ขอ เสียบปลั๊กก่อนนะครับ ไปดูกันครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกก็เข้ามาที่ IP address 192.168.1.1 นะครับ พอเข้ามาก็พบกับหน้าจออย่างนี้เลยนะครับธีมของเขาเนี่ยก็จะออกแนวแบบอวกาศอวกาศนิดนึงนะครับ ตามสไตล์ ASRock สีแดงตัดดำด้านบนเขียนว่า G10 นะครับ ตรงนี้เราก็ต้องรอสักครู่นะครับ เขากำลัง ดูอยู่ว่าเราการมีการเชื่อมต่อ connection แบบไหนนะฮะ ตรงนี้นะครับ ผมก็เลือกเป็น DHCP แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต่อเข้ากับวงในของออฟฟิศของเรานะครับ ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผม จะพยายามทำตามขั้นตอนมากที่สุดไม่อยากกดข้ามหรืออะไรนะฮะ อ่ะเมื่อกี้ผมทดลองลองดูแล้วนะครับ กดเป็น DHCP ก็ไม่ผ่านนะครับ อย่างนั้นผมคงต้องกดหนีไปหน้า Home เลย เพราะว่า ข้ามขั้นตอน Easy Setup ออกไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมจะต่อแบบ DHCP แต่ว่าผมยังไม่ได้เสียบสาย ไม่เป็นไร Username นะครับ ก็จะเป็น admin รหัสน่าจะเป็น admin แน่ถูกต้องด้วย เข้ามาหน้าจอแรกเลยนะครับ ก็เป็น user interface ที่ต้องบอกว่ามันดูง่ายนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นหน้าของ แบบ basic ทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่หน้า Advanced นะครับ ก็จะบอกขา WAN อยู่นะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงนะ กดเข้ามาให้ดูนะครับ กดที่ตัวเราเตอร์นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถตั้ง SSID ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 2.4 หรือ 5 GHz นะครับ รหัสก็จะเป็นตามนี้เลย เดี๋ยวผมขอแก้ไขหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีการ test speed ด้วย Client นะที่ Connect เข้ามาก็จะเป็นเครื่อง ผมตัวนี้นะครับที่อัดอยู่ USB ตรงนี้ไม่ได้เชื่อมต่อไว้นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีโหมด Advanced นะครับ โหมด Guest แล้วก็ Parental Control Lightning นะครับ แล้วก็ Wi-Fi ตัวนี้ Wi-Fi ยังปิดอยู่นะครับ แล้วก็สามารถเปิด on ได้จากตรงนี้เช่นกัน แสงสว่างเปิดเลย โอเค นั้นเข้าหน้า Setting ดูนะครับ หัวข้อแรกนะครับ เป็นหัวข้อ Wireless Wireless 2.4 นะครับ แยกอย่างชัดเจนนะครับ 2.4 แล้วก็5 GHz นะครับ เลื่อนมาให้ดู ใส่ Radius Server ได้จากตรงนี้เช่นกัน 5 GHz ก็เหมือนกันนะครับ มีฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็จะมี Wireless on off schedule ด้วยนะครับ ก็เราสามารถไปตั้งได้นะครับ นี่นะฮะ ช่วงเวลาไหนจะเปิดจะปิดก็ได้ หัวข้อ Guest ตรงนี้ที่ผมพูดในตอนแรกนะครับ Guest เนี่ยจะเปิดได้ทั้งหมด 6 SSID ด้วยกัน โดยที่จะแบ่งออกมาเป็น 2.4 3 SSID นะครับ แล้วก็ 5 GHz อีก 3 SSID Web Login Guest นะครับ แล้วก็สามารถสร้างได้เหมือนกัน WPS นะครับ จะเปิดหรือจะปิดก็ได้ ในหน้าของ LAN นะครับ กดมาไม่มีอะไรแตกแยกย่อยออกมาแล้วครับ เป็นหน้าเดียวเลยนะครับ LAN Setting ตัวนี้เนี่ยก็ใส่ IP นะครับ ขา LAN Subnet DHCP ต้องการจะเปิดหรือจะปิดก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมปิดไว้ Lead Time แล้วก็ตรงนี้เป็นการจอง IP นะครับ ขา WAN ครับ หัวข้อแรกเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตตรงนี้เราก็เลือกได้ เหมือนในหน้าจอแรกที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 5 อย่างด้วยกัน Port Trigger Port Forwarding นะครับ DMZ Zone DDNS นี่ตั้งแต่ผมจิ้มจิ้มมาเนี่ยผมชื่นชมอย่างนะมันใช้งานเร็วจริงๆนะครับ คือกดปั๊บเนี่ยมันทำงานมันเปลี่ยนหน้าจอเร็วจริงๆ นี่นะฮะ ตรง DDNS เนี่ย ที่ใช้ได้จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 ค่ายด้วยกันนะครับ หัวข้อ IPv6 นะครับ จะ enable ก็ได้ ตรงนี้ผม disable ไว้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ Gaming Boost นะฮะ เปิดได้เลย นี่แล้วก็มี bandwidth นะครับ speed test เนี่ย เพื่อทำ priority ของการทำ QoS นะครับ เพื่อที่ว่าตัวเราเตอร์ตัวนี้เองเนี่ย เขาจะได้จัดการถูกนะครับว่าเขาควรจะแบ่ง traffic ให้กับเครื่องที่เล่นเกมเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้คนที่ซื้อไปควรจะทำนะฮะ แล้วก็กด speed test แล้วก็มันจะได้ค่าออกมาแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ควรจะทำนะครับสำหรับคนที่เอาไปเล่นเกมจริงๆนะฮะ Parental Control ตรงนี้ on เราก็สามารถตั้งได้อย่างที่เห็นนะครับ ตรงนี้มี client อยู่เครื่องเดียวนะครับคือเครื่องผมเอง สามารถตั้ง schedule ได้ นี่นะฮะ เพิ่มหรือลดได้จากตรงนี้อีกเช่นกัน Firewall นะครับ เปิดหรือปิดก็ได้ USB Application ตัวนี้เขาบอกว่าเวลาเราเสียบ Storage ไปเนี่ย ไม่ต้อง config อะไรเลยนะครับ ก็นี่มีตรงนี้อีกอย่างหนึ่ง USB Printer Status ตรงนี้นะครับจะมี Utility ให้ใช้งานด้วยในการทำ USB Printer Saver นะครับ USB Storage Saver นะครับ on ไว้ Username Password Media Saver นะครับ แล้วก็ Download Agent นะฮะ นี่แสดงว่าตัวนี้เนี่ยสามารถเป็นตัวดาวน์โหลดได้ด้วยนะครับ ดาวน์โหลดอะไรบ้างตัวนี้เดี๋ยวต้องลองมาเล่นกันอีกที ในหัวข้อ Admin Router Status นะครับ หน้าจอจะเป็นลักษณะนี้ Operation Mode เป็น Wireless Router Mode หรือว่าเป็น Repeater Mode Set Password Firmware Upgrade ครับ Self Healing นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ ตัวนี้เนี่ยในกรณีที่เราเปิด เขาเรียกว่าอะไรอะเปิดเราเตอร์ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ตัวฟังก์ชัน Self Healing ตัวนี้เนี่ยเขาเอาไปช่วยในการ Restart หรือ Reboot ในกรณีที่เราเปิดไว้ตลอดเนี่ยแรมอาจจะเต็มนะครับ หรือว่าเครื่องอาจจะร้อน ก็ให้มัน Restart Service ทุกอย่างนะครับ เพื่อให้มันโอเค มัน refresh ให้มันแบบว่าเหมือนเปิดเครื่องใหม่นะครับ เป็นการล้างข้อมูลเก่าๆทิ้งไปตรงนี้ก็ดีอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มันติ๊กง่ายๆนะครับสำหรับเลือกเวลา Restore and Save นะครับ แล้วก็ System Log VLAN ครับ สามารถ track port ได้นะครับว่าพอร์ตไหนทำ VLAN เท่าไหร่ ก็ทราบไปจากตรงนี้เช่นกัน อีกฟังก์ชันการใช้งานหนึ่งนะครับ ที่บอกที่ติดไว้เมื่อกี้นะครับ ก็คือตัว Download Agent นะครับ ก็อย่างแรกเลยเราก็เลือก disk ก่อนนะครับ ว่าเราจะไปลงที่ไหน Download Location นะครับ หลังจากนั้นก็กด Config Page เข้ามานะครับ ก็จะเป็นหน้าจอนี้เลยนะครับ เป็นแอปพลิเคชัน Transmission นะครับ คนที่เคยใช้นะครับ น่าจะเข้าใจดีอยู่แล้วนะครับ วิธีใช้ก็ไม่ยากเลย จะโหลด Torrent หรืออะไรก็ได้นะครับ ก็เพียงแต่เลือกไฟล์ Torrent นะครับ แล้วก็ลงได้เลย หรือว่าใส่ URL นะครับ แล้วกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆ เรามา test speed ตัว G10 จากทาง ASRock ตัวนี้กันนะครับ speed ตอนนี้ที่ Connect ได้นะครับ 867 Megabit per sec นะครับ ใช้ Wi-Fi USB Wi-Fi adapter ตัวนี้จะเป็น ASUS AC56 ตัวที่เรา test ประจำอยู่แล้ว มาทดสอบ speed กันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเราห่างจากเราเตอร์อยู่ประมาณ 1 เมตรเท่านั้นนะครับ ไฟล์ที่ใช้ในการทดสอบขนาด1 กิก Connect ที่ 867 Megabit per sec ขาดาวน์โหลดนะครับทำ speed ได้อยู่ที่ 372 Megabit per sec สูงสุดนะตอนนี้นะครับ ตัวกราฟเองก็ทำได้นิ่งดีนะครับ เมื่อกี้ผมทดสอบลองเอา Wi-Fi on board นะครับ ที่เป็น Intel ไปลอง Connect ดูนะครับ ก็ได้ speed อยู่แค่ 400 กว่าๆนะครับ เลยมาใช้ตัวนี้ทดสอบแทน ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับขาฝั่งดาวน์โหลดนะครับ มาทดสอบขาฝั่งอัปโหลดกันบ้างนะครับ อัปโหลดไฟล์ขนาด1กิก เดี๋ยวก่อน อัปโหลดไฟล์ขนาด1กิกครับ speed สูงสุดตอนนี้ 268 เมกะบิต per sec นะครับ โดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 200 เมกะบิต per sec เป็นค่าเฉลี่ย มีแกว่งบ้างเล็กน้อยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ตอนนี้ผมห่างจากเราเตอร์อยู่แค่ระยะประมาณ 1 เมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ Channel ตัวนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมาชนหรือมาใกล้เลยนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขาฝั่งอัปโหลด ที่ระยะ 40 เมตรนะครับ มาดูกันว่าเจ้าตัว ASRock G10 ตัวนี้นะครับ จะทำ speed ได้ที่เท่าไหร่ ตอนนี้ก็มืดแล้วนิดนึงนะครับ ในกล้องอาจจะมี noise บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ขออภัยณที่นี้ด้วย ตอนนี้นะครับก็ที่ระยะ 40 เมตร เราก็ connect ได้ที่ speed 290 กว่าเมกะบิต per sec นะครับ ก็แกว่งมา 260 บ้างเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่ speed โดยรวมยังถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับที่ระยะนี้ ทดสอบนะครับไฟล์ขนาด 100 เมก ดาวน์โหลดครับ โอ้โห ที่ระยะไกลๆนะครับ ก็ยังวิ่งดีอยู่เลยนะครับ ดีมากๆเลยตรงนี้ สูงสุดอยู่ที่ 90 เมกะบิต per sec นะครับ 93 เมกะบิต per sec แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าทำ speed ออกมาได้ดีมากนะครับ ที่ระยะ 40 เมตรตรงนี้ มาต่อกันที่ฝั่งอัปโหลดกันบ้างนะครับ อัปโหลดไฟล์ขนาด 100 เมกเช่นเดิมนะครับ อัปโหลดก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับ 79 เมกะบิต per sec เรียกได้ว่า 80 เมกะบิต per sec เลยละกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็จบไปนะครับ ผ่านไปแล้วสำหรับตัว ASRock G10 ที่ระยะตรงนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากครับผม ASRock G10 ตัวนี้นะครับก็ผลทดสอบเรื่อง speed นะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับทำออกมาได้ดีนะครับระยะใกล้ๆเนี่ยก็โอเคนะครับส่วนระยะไกลเนี่ยทำได้ตามมาตรฐานเราเตอร์ที่ดีนะครับที่ระยะ 40 เมตรเนี่ยวิ่งอยู่ที่ประมาณ 100 เมกะบิต per sec เนี่ยผมถือว่าเป็นเราเตอร์ที่ดีแล้วนะครับตัวนี้ก็สามารถทำได้อย่างนั้นเช่นกัน เรื่อง user interface นะครับอาจจะมองแล้วแปลกตาไปบ้างนะครับดูแล้วมันแบบว่ามันขัดหูขัดตากับเราเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นที่ว่าเราอาจจะไม่เคยชินกับมันนะครับตัวเราเตอร์ตัวอื่นที่เราเคยใช้เนี่ยเป็นแบรนด์ตลาดอยู่แล้วตัวนั้นเราอาจจะชินกันอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้แบรนด์ของ ASRock นะครับเพิ่งมาทำใหม่เราอาจจะไม่คุ้นชินตากับมันนะครับอาจจะลองเล่นสักพักหนึ่งเราอาจจะชินกับเขานะครับตรงนี้ก็ถือว่าทาง ASRock ต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับตัว User Interface ผมคิดว่าทำได้ดีกว่านี้อย่างแน่นอนก็ต้องรอเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับส่วนเรื่องเฟิร์มแวร์ที่ผมใช้ในการทดสอบนะครับตอนแรกที่ได้มา unbox เลยเนี่ยจะเป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน 1.1.4 นะฮะน่าจะเป็น 1.4 แล้วก็ตอนนี้ผมอัปเดตเป็น 1.71 นะฮะก็คือเป็นเฟิร์มแวร์ตัวล่าสุดแล้วที่ผมถ่ายวันนี้นะครับวันที่ผมถ่ายวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ 8 เดือน 11 นะฮะก็อัปเดตดูตัวนี้ใหม่ที่สุดแล้วผมก็ทดลองมาใช้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะแก้ fix เรื่องค่าสัญญาณ wireless ที่ระยะไกลๆนะครับได้ดีขึ้นมากกว่าตัวก่อนนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นผล test ที่ดีที่สุดณเฟิร์มแวร์ตัวนี้แล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณบริษัท ASRock ประเทศไทยมากๆนะครับที่ส่ง product ดีๆอย่างนี้มาให้ผมได้รีวิวกันส่วนเรื่องราคานะครับเรียกได้ว่า AC 2600 ตัวนี้ไม่แพงเพราะว่าอะไรนะครับราคาตัวนี้อยู่ที่ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับก็ลองหาซื้อกันดูนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหา Gaming Router กันอยู่วันนี้ผมและทีมงาน OverclockZone TV ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ที่ Overclock Zone สาระ IT อัปเดตที่นี่ทุกวันสวัสดีครับ